ร้านนี้ที่จะพาคุณผู้ชมมารู้จักวันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ ทางร้านมีการนำลำไยผลไม้ขึ้นชื่อจังหวัดลำพูน มาประกอบเป็นก๋วยเตี๋ยว เพิ่มความหวานความอร่อยเฉพาะตัว อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า เตี๋ยวตุ๋นบ้านสวน แตกต่างและก็พิเศษกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านอื่นยังไง จอยจะพาไปหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่นพกำลังคุยอะไรกับลูกน้องอยู่คะเนี่ย
กำลัง ให้กำลังใจรู้ว่าเขาเหนื่อยเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเที่ยงมานี่บริการไม่หยุดเลย
ให้กำลังใจ แหม
ก็เลยต้องอัดฉีดพลังงานเข้าไปหน่อย
อัดฉีดพลังงานเข้าไปนะ
ครับ
ตอนนี้จะมาอยู่ตรงที่บอกว่าเป็นเตี๋ยวหมูลำไย
ครับ
อ๋อ
คือแบรนด์ชื่อร้านเตี๋ยวตุ๋นบ้านสวน
เมื่อกี้บอกขออนุญาตนิดนึงหน้าคุ้นๆเคยเห็นในตามโซเชียลว่าคะพี่นพขา
ก็ ผม ใช่ครับ ทำ TikTok ทำ YouTube แล้วก็มี Facebook Fanpage ที่ชื่อ CEO นพกิจด้วย
ที่มาบอกแง่คิดต่างๆธุรกิจการประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นแล้วยังไงคะเนี่ย
ใช่ พูดเรื่อง mindset ให้กำลังใจคน
ค่ะ
แล้วก็ความเป็นมาเป็นไปของการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อเตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนเนี่ย
ไม่หนูแอบงงว่าเป็นแบบเหมือนแบบให้แนวคิดนู่นนี่เนี่ยแล้วอยู่ๆมาขายก๋วยเตี๋ยวยังไง
มาจาก อ๋อ ก็คือตอนวัยรุ่นเนี่ยเป็นบอยร้านอาหาร
โอ้เหรอคะ
ใช่ส่งตัวเองเรียนหนังสือเป็นบอยเติบโตเป็นกัปตันก็เลยเหมือนมีความผูกพันว่าครั้งหนึ่งถ้าเกิดมีความพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยอยากเอาตัวเองเข้ามาทำร้านอาหารเพื่อดูแลชีวิตผู้คนที่เหมือนชีวิตผมมีคนดูแลในช่วงสมัยนั้น
สมัยก่อนเนาะ
เป็นบัสบอยเดินอาหารจากหน้าครัวไปให้เด็กเสิร์ฟจากนั้นก็ไต่เต้า เติบโตมาเป็นกัปตันร้านอาหาร
จนเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดอะไรเทคนิคต่างๆด้วย
ใช่เข้าใจกระบวนการการให้บริการลูกค้าพอมีสูตรก๋วยเตี๋ยวทีเด็ดจากน้องคนหนึ่งเขาได้สูตรตุ๋นแพะที่ไต้หวันแล้วก็มาประยุกต์เป็นตุ๋นเนื้อตุ๋นหมูเข้ากับก๋วยเตี๋ยว
อืม
จนรสชาติเป็นที่พูดถึงทั่วบ้านทั่วเมืองเลยในภาคเหนือนะเขาก็ชวนผมมาเริ่มต้นทำเป็นร้านแบบมีแบรนด์แบบเป็นจริงเป็นจังดีกว่า
ค่ะ อ๋อตอนนั้น
นี่คือที่มาที่ไป
ลองชิมแล้วแบบอดใจไม่ไหวใช่ไหมว่าแบบ
ใช่ พอชิมแล้วมันใช่เลย
โอ้
พอใช่ก็โอเค
โอเคเลยเหรอคะ
<laughs> ใช่
ก็โอเคเกิดเป็นร้านขึ้นมาเลย
เป็นร้านที่เป็นแบรนด์เลย
อ๋อ เป็นแบรนด์เลยเนี่ย
เมื่อก่อนเป็นแบรนด์บ้านๆใช่
มีชื่อนี้ตั้งแต่แรกเลยไหมคะว่าเตี๋ยวตุ๋นบ้านสวน
ใช่ เตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนมีโลโก้ มีสโลแกน
ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ใช่ ตั้งแต่ตอนที่ไปคุยกันน่ะ ก็เริ่มสร้างแบรนด์ขึ้นมา
แล้วทำไมถึงชื่อเตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนนะคะ
เดิมที original เนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ชื่อ ก๋วยเตี๋ยว บ้านสวน
เขาทำใน
เขามีร้าน original อยู่แล้ว
สวน อ๋อ
แต่พอเราทำเป็นแบรนด์แบบเป็นจริงเป็นจังก็มาประยุกต์ใหม่เป็นเตี๋ยวตุ๋นบ้านสวน แล้วก็ใส่โลโก้เข้าไป ใส่สโลแกนเข้าไป
อืม
สโลแกนก็คือ Experience Beyond Taste
โอ้นี่ไง
ประสบการณ์ที่มากกว่าเพียงแค่รสชาติ ความแปลกใหม่ของอาหารประเภทก๋วยเตี๋ยว ความนุ่มของเนื้อ
อืม อืม
การผสมที่เป็นเอกลักษณ์ของลำไยเข้ากับกันตุ๋นหมูโอ้มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
อ่า โอ้โห พอพูดอย่างนี้
ผลไม้ <laughs> กับอาหารคาวมันเข้ากันได้ยังไง
หนูก็ยังมาคิดว่าเมื่อกี้น้องบอกว่าเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันแม่เราไปกินเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ใส่ลำไยด้วยนะเฮ้ยเหรอ
<laughs> ทุกคนอย่าเฮ้ย แล้วก็ลองดู พอลองปุ๊บ เชื่อเขาละ มันกลมกล่อมจริง ๆ เลย ครับ
พูดอย่างนี้แล้วรู้สึกน้ำลายสออยากชิมเหลือเกิน
<laughs> ครับ
มันอร่อยแน่ๆเลยการันตีเลยเหรอคะ
การันตีการันตี เพราะว่า
นี่การันตีโดย CEO โนกิตา
นี่ผมพูดแล้วแบบอารมณ์หิวมาเลย
คือน้ำลายกันแล้วนะ
ความอร่อยมันมาเลยครับ
หอมมากๆเลยนะคะเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเป็นแบบ หม้อตุ๋นหมูตุ๋นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ตุ๋นเนื้อ ใช่ทีเด็ดคือสูตรผสมสมุนไพรจีน 18 ชนิดด้วย บวกกับการตุ๋นเนื้อที่เป็นเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลีย พิถีพิถันนะเนื้อมีเกรด
เนื้อจากออสเตรเลียเลยเหรอคะ
ใช่ครับเป็นเนื้อระดับเกรดนำเข้า
อุ๊ยตายแล้วชามนี่แพงไหมคะเนี่ยถ้าอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> แต่ว่าเราจัดสรรลงเป็นชามเนี่ยมีการบริหารเรื่องค่าใช้จ่ายที่ลงตัวทำให้ราคากับสิ่งที่ได้เนี่ย คุ้มค่าเงิน
อ๋อโอเคก็คือไม่แพงมาก
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าเขาบอกว่า
จับจ่ายได้
ที่นี่แอบรายได้ดีมากๆเลยนี่เหรอ
ยอดขายก็วันละแสนกว่าบาท <laughs> มีอยู่7สาขาละ
อุ้ย
16,000 17,000ถึง 20,000ต่อสาขา
โอ้ เอออ่ะไม่เป็นพิธีกรแล้วนะไปขายก๋วยเตี๋ยวด้วยอยากเข้าอุ้ย
<laughs> ครับแต่ว่างานบริการคนนี้เป็นงานที่พิถีพิถัน
มัน แต่หนูว่า
จุกจิกหน่อย แต่ว่าต้องทำด้วยใจรัก
เรื่องการบริการหรือว่าเรื่องของร้านอาหารเรียกว่าปราบเซียนเลยค่ะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมทำอยู่ในธุรกิจของอาหารจะรู้อยู่แล้วว่ามันปราบเซียนมากๆเลยเพราะ
ครับ รายละเอียดเยอะ
รายละเอียดค่อนข้างเยอะถ้าสมมติว่าแม่ครัวคนใดคนหนึ่งออกไปแล้วก็ไม่มีสูตรแล้วจะทำไม่อร่อยเท่าเดิมลูกค้าก็หาย
ครับ ใช่ครับ ก็มีเรื่องกระบวนการ มีเรื่องระบบ และมีเรื่องพัฒนาคน มีเรื่องการเตรียมคนให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา พวกนี้เป็นเรื่องปัจจัยสำคัญสำคัญที่ต้องดูแล
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าขออนุญาตให้พี่นพพาน้องจอยไปทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เล่าเกี่ยวกับเรื่องของแพะตุ๋นเป็นใครมาจากไหน
สูตรแพะตุ๋นจากไต้หวัน
มาจากใครเป็นใคร
ครับ
เล่าให้จอยฟังหน่อยนะคะในช่วงหน้าค่ะ
ครับ
มาแล้วนะคะนี่เลยแหมมากินเตี๋ยวตุ๋นจะไม่กินก๋วยเตี๋ยวได้ยังไงนะจริงๆเขาก็มีหลากหลายเมนูอย่างที่พี่นพได้บอกไปแล้วนะคะว่ามีหลายเมนูมากๆเลยแต่นี่ตอนนี้ที่อยู่หน้าจอยเนี่ยคือแบบว่ามาแล้วต้องสั่ง
ครับ
นะคะนี่อันเนี้ยเรียกว่าจึ้งก่อน
นี่เรียกว่า
<laughs> จึ้งหนึ่ง
เกาเหลาหม้อไฟรวมเนื้อหรือหมู
เลือกได้
เป็นเมนูเด็ดของร้าน
ค่ะเลือกได้ว่าจะเอาหมูหรือว่าเนื้อ
ครับ ใช่ หมูหรือเนื้อแยกหม้อกัน
ได้ค่ะแต่ว่าที่เห็นอยู่นี้มีลำไยลอยอยู่อย่างนี้คือ
เป็นหมูแน่นอน
เป็นหมูแน่นอน
ครับ
แอบถามทำไมเนื้อไม่ใส่ลำไยล่ะคะ
คือกระบวนการมันอยู่ที่ ความนุ่มและยืดหยุ่นของหมูเนี่ยมันทำให้รสชาติของลำไยนี่ชอนชัยเข้าไปได้ทำให้เกิดความนุ่มความกลมกล่อม
อ๋อ ยิ่งนุ่มไปใหญ่เหรอคะ
มัน เข้ากันได้เป็นปีเป็นขลุ่ยเลย
อ๋อเหรอคะ
แล้วทำให้กลายเป็นเอกลักษณ์ขึ้นมา ที่นี่เรียกว่ามี2จุดเด่น
ค่ะ
จุดเด่นแรกเป็นเรื่องของการตุ๋นไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นเนื้อหรือเอ็นเนี่ย the best of the best เลยอันนี้มาตรฐานผ่าน
อืม
เด่นที่2ที่ลูกค้าให้คะแนนก็คือความกลมกล่อมของน้ำซุปที่มันรสชาติได้บางคนบอกโอ้ไม่ต้องปรุงเลยมันกลมกล่อมด้วยตัวสมุนไพรจีน18ชนิดและผสมสมุนไพรไทยเข้าไปด้วย
อืม ตัวลงแน่นอน
ผมเนี่ยมีน้องคนหนึ่งซึ่งเขาอยู่ร้านตุ๋นแพะเป็นคนไทยแต่ไปอยู่ในร้านตุ๋นแพะที่ไต้หวัน
เป็นคนไทย อืม
แล้วพอเขากลับเมืองไทยเนี่ยเขาก็ไปยุกจากตุ๋นแพะเนี่ยมาเป็นตุ๋นหมูตุ๋นเนื้อแล้วเอาก๋วยเตี๋ยวใส่เข้าไปด้วยปรากฏว่าขายดิบขายดีแล้วเราก็สนิทกันเขาก็เลยบอกเฮ้ยงั้นเรามาทำเป็นจริงเป็นจังดีกว่าขยายร้านสร้างแบรนด์ขยายร้านแล้วก็เตรียมที่จะขายเป็นแฟรนไชส์
วันแรกที่ขายเนี่ยร้านอยู่ที่ไหนคะตอนแรกที่ขายเลย
ร้านแรกคือร้านต้นกำเนิดที่ลำพูนนี่แหละ
ที่ลำพูน
ที่ลำพูนแล้วก็ขยายมาสาขา2ที่เชียงใหม่
อ๋อ
สันกำแพง จากนั้นก็เริ่มมาบุกใกล้เมืองหลวงก็คือสาขาที่ท่าอิฐนนทบุรี
นี่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูจังเลยคือแบบเนี่ย
ลองชิม นี่ ความนุ่ม
คือมันแบบโอ๊ย
เคี้ยวง่าย
มันแบบ มันดีมากเลยอ่ะมันคือแบบ
ครับ ชิ้นก็พิถีพิถันด้วยนะเป็นชิ้นเป็นอันอันนี้แหละเรียกว่าเป็นชิ้นเป็นอัน
แล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยน่าจะขายดิบขายดีเพราะว่าลำไยเห็นว่ามาของตลาดแล้วดูลำไยคือเขาไม่ได้ให้แบบเศษลำไยนะจ๊ะคือมันคือลำไย
ครับ ใช่
ลำไยแบบ
เป็นสูตรเนื้อทอง เนื้อทองก็คือเต็มเม็ดเม็ดแล้วก็สีทองทองใช่ครับเดือนหนึ่งนี่ใช้ลำไยอบแห้งเป็น100
ตัว ลำไยเนี่ยเหรอคะ
กิโล
น้องเหรอคะ
100 กิโลนี่ช่วยเกษตรกรชาวลำไยเท่ากับ1,000 กิโล
โอ้โห
เพราะ1กิโลอบแห้งเท่ากับ10 กิโลลำไยสด
แอบกิน เจ้าตัวเนื้อหมู
เรื่องกลิ่นคาวจะหายไปหมดเลยเพราะเราอยู่กันด้วยสมุนไพรตุ๋นกันมา2
ค่ะ
ชั่วโมงกว่าๆมัน จัดการได้สมดุลดีมาก
นี่แทบจะไม่ต้องใช้ช้อนแบบไอ้นี่นะคือแบบมันวืบมันแบบ
ครับ ครับ
เหมือนละลายเลยนะ
<laughs> นี่คือสิ่งที่ลูกค้าให้คะแนนสูงมาก
หนูว่ามันเข้าจริงๆมันเข้า
ความกลมกล่อม นะกลมกล่อมมีโอกาสซดน้ำซุปด้วยนี่ก็จะยิ่งการันตีเลยว่า
ค่ะ เอาแล้วค่ะ พี่นพพูดอย่างนี้แล้วขอนิดนึงนะคะ
อะไรจะขนาดนั้น อะไรจะขนาดนั้น
เอาทั้งน้ำซุปเอยแล้วก็ลำไยเอยนะคะ อร่อยมาก
พอที่จะออกไปจากร้านแล้วไปเล่าขานเพื่อนฝูงได้ไหม
แน่นอนค่ะแน่นอน
<laughs> อย่างหม้อนี้ก็ทานได้ประมาณ
ก็จะแบบ 4 คน
3-4 คน
3 ถึง 4 คนมาค่ะแต่นอกจากนั้นที่ว่าตรงนี้เด็ดแล้วจึงแล้วตรงนี้ก็มีแบบพรีเมียมเลยจ้า
ครับ พรีเมียมก็คือชามที่ใหญ่ขึ้น
อืม
เป็นเนื้อมาตรฐานเดียวกันแต่ว่าจำนวนชิ้นเนื้อ
อืม ก็จะมากขึ้น
กับชามที่ใหญ่ขึ้น ก็เรียกว่าสมราคาพรีเมียม
นี่นะคะแต่ว่าเมนูต่างๆยังมีอีกมากมายเลยนะคะคุณผู้ชมคะที่อยู่ตอนนี้เขากำลังทำกันอยู่ด้วยเนาะ
แล้วก็มีทีเด็ดก็คือข้าวกะเพราเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นด้วยนะ
อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็ข้าวหมูตุ๋นกระเทียมพริกไทย สุดยอดมากเลย
<laughs> แต่ว่าพี่นกก็คือลองมาทุกเมนูแล้ว
<laughs> ใช่ ผมนี่แทบไม่สั่งอาหารร้านอื่นละ
ทุก เราพอพูดถึงว่าการทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารเนี่ยคือมันคือเป็นปราบเซียนเหมือนกันนะการทำอาชีพหลากหลายหรือธุรกิจหลากหลายเนี่ย
ครับ
ธุรกิจร้านอาหารเนี่ยถือว่ายากสุดละ
ใช่ จุกจิกที่สุด
ยากสุด
รายละเอียดเยอะ
แต่พี่มีต้อง7 สาขาเนี่ย
ใช่
คือพี่
ผมก็เรียกว่าหนึ่งวางระบบมาตรฐานก่อน
สุดยอด อืม
แล้วก็ขยายด้วยตัวระบบมาตรฐาน แล้วทำคนให้มีมาตรฐานโดยเฉพาะทีมบริหารให้มีมาตรฐานก่อนแล้วก็ลูกน้องมีมาตรฐานระบบมีมาตรฐานแล้วก็ยกออกไปยกออกไป
อ่า
แบบนี้ก็ทำให้เรากำกับดูแลได้ต้องทำให้เขาเข้าใจระบบ
อืม
แล้วก็รู้เรื่องระบบพร้อมกับเข้าใจเรื่องธุรกิจบริการเข้าใจเรื่องความพึงพอใจของลูกค้า
ไม่หน้าเหวี่ยงไม่ได้นะมาเสิร์ฟแล้วแบบ
ใช่ ความพึงพอใจของลูกค้า
เอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
ใช่เพราะว่าที่นี่สโลแกนคือ Experience Beyond Taste
อืม
คือประสบการณ์ที่เหนือกว่าคำว่าแค่รสชาติ รสชาติอร่อยยังไม่พอแต่ทุกคนมาแล้ว
บริการดีอีก
ต้องฟินกลับบ้าน
จริงๆพี่นพคะจอยเนี่ยเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวมากก๋วยเตี๋ยวทุกที่เนี่ยแทบจะผ่านไปหมดแล้วแล้วจอยก็อยากจะลองนะว่าไอ้การตุ๋นแบบตุ๋นแล้วมีลำไยด้วยอะไรเงี้ยมันยากง่ายยังไงแอบไปลองทำทานสักชามได้ไหมคะ
ครับทุกอย่างมีที่มาที่ไปเห็นอาหารเรียงสวยๆแบบนี้มีที่มาก็คือครัวที่ร้านด้วยเดี๋ยวจะชวนไปดูเลย
ค่ะ แย่มาแล้ว
ครับมาแล
แอบ้มาบุกครัวเลย
ว <laughs> ตรงนี้จะเป็นครัวในร้าน
โอเคแล้วก็มี
ครับผมสวัสดี
พี่มิ้ว
พี่มิวสวัสดีค่ะพี่มิวเป็นใครคะ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็น
พี่โนคะ
พี่มิ้วเป็นผู้จัดการที่ดูแลครัวกลางเราจะมีครัวกลางอยู่ด้านหลังปรุงเป็นแบบ semi product มา
อืม
แล้วก็มาลวกต่อที่ครัวหน้าร้านที่เรายืนอยู่ตรงนี้
อันนี้คือครัวหน้าร้าน
ใช่ครับแต่ว่า
เออ
ห้องเครื่องของร้านเนี่ยอยู่ที่พี่มิ้ว
นี่ อยู่ที่พี่มิว
ใช่
แต่ว่าสูตรต่างๆเนี่ยก็คือ มาจากทางพี่โนก่อน
ใช่
แล้วก็
มีสูตร
บอกพี่มิวว่าควรจะทำอย่างมาถ่ายทอดอีกที
ใช่ ใช่ ครับหลังจากมาชิมร้านเด็ดในเมืองหลวงแล้วเนี่ยอัปเกรดสูตร original ไปอีกระดับหนึ่ง
อ๋อเหรอคะ
ทำให้กลมกล่อมขึ้น
อ๋อ
เวลาทำปรุงก๋วยเตี๋ยวเราต้องลวกใช่ไหม
อ่า
แต่เวลาทำงานเราจะไม่ทำแบบลวกๆแม้จะลวกก๋วยเตี๋ยวแต่เราจะไม่ทำแบบลวกๆครับ
อ๋อ แต่ว่าทีมก็คือบอกไว้เลยว่าเราไม่ทำอะไรแบบลวกๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นคีย์หนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ ใช่
ฝากทีมด้วยนะคะ <laughs> เป็นคีย์ของเรา โอเคงั้นเดี๋ยวเราอยากทานก๋วยเตี๋ยวบ้างค่ะอยาก
ได้เลยครับผม
แต่ก็ชอบมีเส้นอะไรบ้างคะ
ได้ครับรับเป็นเส้นเล็กดีไหมครับผม
เส้นเล็กใช่ไหมคนสั่งบ่อย
เป็น ใช่ครับแนะนำของร้านนี้เลยครับผม
อ่าค่ะ
ครับผม
เส้นเล็กแล้วกัน
สักครู่นะ
ให้
ค่ะ
ครับ
คุณจอยมีประสบการณ์ตรงเลย
เมื่อสักครู่ค่ะก็ได้ไปทำแล้วก็ลองทดลองทานมาแล้วค่ะคืออร่อยมากโดยปกติการทำธุรกิจอ่ะมันก็จะต้องมีปัญหาบ้างมีอุปสรรคบ้าง
โอ้ถ้าชีวิตใครหรือธุรกิจใครบอกว่าไม่มีปัญหานะแปลว่าพูดเรื่องไม่จริง <laughs> ธุรกิจก็เหมือนชีวิตคนแหละมันก็ต้องมีปัญหาแต่ช่วงแรกเช่นนะช่วงขายดีบริการลูกค้าไม่ทันก็เป็นปัญหา
ทำไมคะ <laughs> ช่วงโควิด
ใช่ก็เป็นปัญหาอีกทีนี้ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าเมื่อปัญหาเกิดแล้วเนี่ยเราจะจัดการ
กับปัญหายังไง
เอาชนะมันได้ยังไงก็ต้องกลับมาที่ความนิ่งเมื่อเราใจนิ่งและมีความเชื่อเนี่ยปัญญามันก็ยังคงทำงานอยู่ใช่
เหมือนมีสตินะมีสติมีสติแล้วก็มีความเชื่อด้วยเชื่อว่าเราต้องแก้ได้
ใช่ครับ ใช่ เชื่อว่ามีหนทางแก้ไข
มันต้องมีทางแก้แน่นอน
แล้วเชื่อว่าธุรกิจฟื้นฟูได้
อืม
แต่ว่าต้องอยู่กับความจริงด้วยนะ
อืม
เชื่อแล้วไม่ใช่หลอกตัวเองไม่แก้ไขไม่ทำอะไรเลย
เชื่ออย่างเดียวไม่ได้
ใช่ ทำแต่สิ่งเดิมๆเราก็
ใช
จะได้สิ่งเดิม่หรือแย่กว่าเดิมด้วยเพราะโลกมันเปลี่ยนสิ่งที่ไม่เปลี่ยนอย่างเดียวก็คือความเป็นแก่นแท้ของสูตรก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยเลิศรส
อืม อืม
มาตรฐานต้องรักษาสม่ำเสมอ เราต้องฟังเสียงลูกค้าเยอะๆเพราะลูกค้าคือคนที่สนับสนุนทำให้ร้านเราอยู่ได้ธุรกิจให้บริการแบบเราเนี่ย
อืม
มันเหมือนรายการถ่ายทอดสด
ค่ะ
พอพลาดนี่เทคไม่ได้นะ
อ๋อ
ลูกค้ารับรู้ไปเลย
เอาออกไม่ได้บอกไม่อร่อยแล้วเอาออกไม่ได้อะ
ใช่ มันถ่ายทอดสดเลยพนักงานยิ้มน้อยไปหน่อยหรือพูดไม่ดีสักคำเดียวเนี่ยมีปัญหาละนี่เป็นสิ่งที่ทางร้านพิถีพิถันมาตลอดแล้วก็เน้นย้ำพนักงานอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
เออ ทุกอย่างมันก็ถือว่าโอเคจนทุกวันนี้ถือว่าโอเคมากๆเลย3 ปีแล้ว
ถือว่ามีความก้าวหน้าตามลำดับเป็นตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับจากการที่ตอนเริ่มต้นเนี่ยเรามั่นใจว่าทีเด็ดคือสูตรอาหารที่อร่อย
อ่า
จากนั้นสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ก็คือรักษาความอร่อยให้คงเส้นคงวาแล้วก็ทำให้ผู้คนรู้จักได้มาชิมได้มาลองกลับไปบอกเพื่อนชวนเพื่อนมันก็จะขยายวงและปรากฏการณ์นี้ก็เกิดขึ้น
อืม
เรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือ
รักษาระดับนะ
รักษา ความดีของเราให้สม่ำเสมอ
อยากให้จำกัดความคำว่าประสบความสำเร็จสำหรับคนที่ดูอยู่นะคะเขาอาจจะทำธุรกิจแล้วเขาก็อยากประสบความสำเร็จบ้างอ่ะพี่นก
ครับ ครับ ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าความสำเร็จเนี่ยไม่ได้ยึดที่เราสำเร็จคนเดียวแต่มองคุณค่าที่ช่วยคนอื่น หรือพอเตรียมตัวที่จะทำเป็นระบบแฟรนไชส์เนี่ย
ค่ะ
นิยามความสำเร็จก็จะถูกยกระดับขึ้นละว่าความสำเร็จในร้านนี้เนี่ยเตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนเนี่ยมันหมายถึงช่วยให้แฟรนไชส์ซี่ประสบความสำเร็จ เท่ากับเราสำเร็จ
อืม
แล้วร้านแต่ละร้านจะสำเร็จเมื่อ ร้านสามารถช่วยทำให้ลูกค้าพึงพอใจได้มันก็จะเป็นห่วงโซ่ต่อกันเป็นทอดๆสุดท้ายที่ปลายทางเนี่ย
อืม
ตัดสินด้วยผู้บริโภคของเรานั่นเอง
อืม
ความสำเร็จมีนิยามหลายนิยามแต่ว่าที่ผมนิยามเนี่ยมองถึงความสุขความพึงพอใจของคนที่เราเอาคุณค่าไปบริการเขาพอเขามีความสุขปั๊บสุดท้ายเมื่อเราคิดถึงการให้ก่อนเนี่ยเราก็จะได้รับกลับ
ค่ะ จะได้รับ
เท่ากับสำเร็จแล้ว การเป็นผู้ประกอบการเนี่ยแน่นอนว่าคนจะมองชีวิตของผู้ประกอบการนี่สวยงามมากเลยเนาะมีทั้งอิสระมีทั้งความสุขแล้วก็มีความสำเร็จมีเงินเยอะด้วยแต่ว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจเป็นผู้ประกอบการเนี่ยสิ่งที่จะต้องกรองก่อนก็คือตอนที่เราเป็นลูกจ้างคนอื่นเนี่ยเราทุ่มเทขนาดไหนถ้าเราเป็นพวกอิดอิดออดออดขี้เกียจขี้เกียจเนี่ยอันนี้ไม่เหมาะสำหรับลักษณะเป็นผู้ประกอบการละเราต้องมีสิ่งที่เรารักและเราหลงไหลเราหลงไหลเรารักเราจะศึกษาจนทำความเข้าใจมันอย่างดีอย่าลงแข่งในธุรกิจที่เราไม่ค่อยเข้าใจ
ไม่รู้จัก
ที่เราไม่รู้จักดีพอแต่อย่างเช่นสมมติธุรกิจอาหารเนี่ยแน่นอนว่า รสชาติอาหารที่อร่อยคุณภาพดีสะอาด ราคาคุ้มค่าเงินและความสม่ำเสมอ
ค่ะ
บวกกับบริการที่ดี เมื่อเราเข้าใจหัวใจสำคัญ เราจะประกบมอนิเตอร์ดูแลมันอย่างดี และทำให้ปัจจัยเหล่านี้เกิดเนี่ยเราก็จะไปต่อได้ ทุกๆธุรกิจมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันจะมีความเสี่ยงบางมุมที่เราต้องมองให้ออกและหาวิธีป้องกัน
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำให้ตัวเรามีความสามารถในการให้บริการผู้คนในตลาด มีความสามารถในการชนะการแข่งขันด้วยการชนะใจลูกค้า
อืม อืม
เราก็จะไปต่อได้
ค่ะแล้วเราก็จะสำเร็จแบบนี้นั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นพมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าสนใจจะติดต่อที่ไหนดีคะ
ครับ ครับ ติดต่อได้ 4 ช่องทางหลักๆนะครับ ตั้งแต่เบอร์โทร 0955416624 แล้วก็ Line แอดเตี๋ยวตุ๋นบ้านสวน _FC
เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ
เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Facebook เตี๋ยวตุ๋นบ้านสวน แล้วก็เว็บไซต์ www.realmagic.co.th
อ
ติดต่อเข้ามาได้เลย ทางร้านยินดีรับบริการด้วยความคงเส้นคงวา
ค่ะ มี Delivery ไหมคะถาม
มีครับ สามารถสั่งได้ทั้ง
อ่า
Grab ทั้ง LINE MAN ได้หมดเลย
โอเคเลยค่ะ
จัดรัวๆมาเต็มๆ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นพมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะทางไทยรัฐทีวีกด 32 นะคะสำหรับวันนี้นะคะลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นจากธนาคารออมสินที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการนำกระบวนการสมัยใหม่ครับมาช่วยยกระดับ และสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์ให้มีรูปแบบที่ทันสมัย เพื่อช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชนต่อไปครับ และตอนนี้ครับผมอยู่ที่กลุ่มสตรีแม่บ้านแควอ้อมครับโดยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาร่วมกับธนาคารออมสินครับช่วยกันพัฒนานำเปลือกส้มโอเหลือทิ้ง มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่าให้กับชุมชน ซึ่งได้รางวัลชนะเลิศ Best of the Best ประเภทใช้ดีในโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นครับ
ชื่อจตุพรอุดประเสริฐสุขนะคะ เป็นตัวแทนของ กลุ่มชุมชนสตรีกลุ่มแม่บ้านแควอ้อมค่ะ ก็ของเราเป็นน้ำยาบ้วนปากค่ะ
ครับ
ทำมาจากน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกส้มโอค่ะ จะทำอย่างไรเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับส้มโอที่ถูกทิ้งอะค่ะ ใช้แค่เฉพาะเปลือกสีเขียว เพราะว่าส่วนของเปลือกสีเขียวจะมีน้ำมันหอมระเหย จากงานวิจัยพบว่ามันสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปากได้ค่ะ กลุ่มนักศึกษาเป็นกลไกสำคัญมากที่จะต้องนำมาถ่ายทอดให้กับชุมชนเราก็จะให้กลุ่มนักศึกษาประกบกับชุมชนตัวแทนจากกลุ่มที่เข้ามาค่ะว่าต้องทำอะไรทำแบบไหน
อืม ครับ ครับ อาๆครับ
จนตั้งต้นตั้งแต่การสกัดน้ำมันหอมระเหย
ครับ
ไปจนถึงการบรรจุออกแบบสลากผลิตภัณฑ์ แล้วก็รูปแบบของแพคเกจจิ้งต่างๆอะค่ะ จนเป็นน้ำยาบ้วนปากของเราออกมาค่ะ
โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราไปเข้าร่วมมาเนี่ย
ค่ะ
เราได้อะไรกลับมาบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือได้การเรียนรู้การทำงานกับคนหลากหลาย แล้วก็หลากหลายสถาบัน อย่างธนาคารออมสินเขาจะมาช่วยเราในเรื่องของการสนับสนุนเงินทุนให้กับกลุ่ม ช่วยในเรื่องของการวางแผนงบประมาณ การคำนวณต้นทุนรายจ่าย แล้วก็การทำบัญชีครัวเรือนอย่างเงี้ยค่ะ
ช่องทางในการติดต่อครับมีช่องทางไหนบ้างครับ
ตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมด 3 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 ก็คือวิทยาลัยสหวิทยาศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ช่องทางที่ 2 นะคะ เบอร์โทร 0951942449 ค่ะ แล้วก็ช่องทางที่ 3 นะคะ เพจที่ชื่อว่า Tidy Teeth นะคะ TIDYTEETH ค่ะ
สัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น จะเป็นชุมชนไหนรอติดตามชมกันให้ได้นะครับ ขอบคุณธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมที่สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพ มีรายได้เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน วันนี้ผมและพี่พานะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ขอขอบคุณ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ใหม่และ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น